เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลสิริราช พร้อมด้วยท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์เชิ้ตสีฟ้าอ่อนสูทสีฟ้าเข้ม พระสนับเพลาสีเทาดำ ทรงจูงคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยง และทรงถือแผ่นพับรายละเอียดอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดีเป็นจำนวนมาก และต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งมีประชาชนไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และรอชื่นชมพระบารมีเป็นจำนวนมาก พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง ที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพักตร์ที่แจ่มใส ทั้งได้ทรงถ่ายรูปประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งหล่อด้วยโลหะในพระอริยบททรงพระสำราญ ประดิษฐานบนเนินดินที่นำมาจากสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ที่เคยประทับหรือเสด็จพระราชดำเนินไปส่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจ โดยท่านผู้หญิง บุตรีวีระไวยทยะ เลขาธิการคณะกรรมการบริหารงานอุทยาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระรูป พระราชานุสาวรีย์จำลอง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลง ใต้ร่มพระบารมีจากนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งไทยในอุทยานครั้งที่เก้าและทอดพระเนตรอาคารพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นส่วนบริเวณอนุรักษ์ โดยเป็นอาคารเก่าที่เคยเป็นเรือนบริวารในบ้านของเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาธิบดี แพรบุญนาค อธิบดีกรมพระคลังสินค้าในสมัยรัชกาลที่ห้า แบ่งเป็นส่วนอาคารพิพิธภัณฑ์สองหลังในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่อาคารพิพิธภัณฑ์หลังที่หนึ่ง ซึ่งจะแสดงพระราชประวัติ และที่ประทับครั้งทรงพระเยาว์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมทั้งภาพประมวลเหตุการณ์ในการพระราชพิธี พระบรมศพ ตลอดจนประวัติชุมชนย่านวัดอนงคาราม ชุมชนประวัติศาสตร์เนื่องจากเป็นที่อยู่อาศัยร่วมกันของชนหลายเชื้อชาติศาสนา ทั้งไทยจีนอิสลามและลาว ที่อยู่ร่วมกันอย่างสมัครสมานสามัคคีมาโดยตลอด จากนั้นได้ทอดพระเนตรอาคารพิพิธภัณฑ์หลังที่สองที่จัดแสดงพระราชกรณียกิจพระราชจริยวัตรและผลงานฝีพระหัตถ์ที่ทรงประดิษฐ์หลังจากทรงว่างเว้นพระราชกรณียกิจอาทิการเพ้นถ้วยกาแฟ งานปั้นพระพุทธรูปแล้วได้ทอดพระเนตรบ้านจำลองที่จำลองพระนิเวศสถานเดิมที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเคยประทับซึ่งอยู่ห่างจากวัดอนงคารามไปไม่เกินสองร้อยเมตรตามคำบอกเล่าจากหนังสือแม่เล่าให้ฟังพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดตกแต่งภายในเรียบง่ายแบบไทยใกล้กับบ้านจำลองที่เป็นที่ตั้งของงานประติมากรรมแกะสลักแผ่นหินขนาดใหญ่แบบนูนต่ำเป็นหินทรายสีเขียวจากโคราชยาวแปดเมตรสูงแปดสิบเซนติเมตรหนาเก้าสิบเซนติเมตรหนักประมาณสามสิบสองตันจัดวางภาพพระราชกรณียกิจและภาพริ้วกระบวนไหว้สาแม่ฟ้าหลวง นอกจากนี้ยังมีศาลาแปดเหลี่ยมที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสวันคล้ายพระราชสมภพครบแปดรอบซึ่งเคยใช้เป็นที่ประทับเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามที่นายเล็กนานาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินแปลงนี้เพื่อสนองพระราชประสงค์ในการอนุรักษ์พระนิเวศสถานเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จึงเปรียบประดุจพระราชอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงความรักความผูกพันและความกตัญญูที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อสมเด็จพระราชมารดาและยังเป็นสถานที่ศึกษาความเป็นมาของชุมชนเก่าแก่ในฝั่งธนบุรีรวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนของชุมชนใกล้เคียงและเป็นสถานที่ศึกษาพระราชประวัติซึ่งได้อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ที่มีมาแต่เดิมอายุกว่าร้อยปีอาทิต้นโพต้นชงโคท่ามกลางหมู่อาคารโบราณและศิลปะร่วมสมัยทั้งยังเป็นสถานที่จัดงานรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยในเดือนตุลาคมเดือนพระราชสมภพทุกปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับอย่างที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก